สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาแล้วครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแค่พูดคุยเล่น ๆ นะ แต่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับโอกาสทอง ที่กำลังจะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆ ทำเลดีๆ ไว้สร้างฝัน ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทส่วนตัว บ้านพักต่างอากาศ หรือแม้แต่การลงทุนระยะยาว วันนี้ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ผมรู้ว่าหลายคนคงเคยฝันถึงการได้ตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน ท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ได้ยินเสียงธารน้ำไหลเอื่อยๆ มองเห็นวิวทิวเขาที่โอบกอดเราไว้ สูดอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี วันนี้ครับ ความฝันนั้นมันอยู่แค่เอื้อม ผมมีที่ดินผืนงามที่จังหวัดนครนายกมานำเสนอ รับรองว่าถูกใจสายธรรมชาติ สายลงทุนหรือสายพักผ่อนอย่างแน่นอน ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ทำเลทอง ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกครับ ทำเลที่เรียกได้ว่าอยู่ในอ้อมกอดของขุนเขา และใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชลมากๆ จุดเด่นที่ผมอยากเน้นย้ำคือ ที่ดินของเราติดลำธารสาขาของแม่น้ำนครนายกด้านหลังเลยนะครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า การได้นั่งจิบกาแฟริมลำธารในทุกเช้า หรือจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวริมน้ำกับครอบครัว มันจะมีความสุขขนาดไหน ที่สำคัญคือ แปลงนี้ถมดินเรียบร้อยแล้วครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน หมดห่วงเรื่องนี้ไปได้เลย แถมยังมีที่จอดรถสะดวกสบายอีกด้วย ในเรื่องของสาธารณูปโภคก็ไม่ต้องห่วงครับ ไฟฟ้า น้ำประปา อินเทอร์เน็ต และสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เข้าถึงครบครัน พร้อมสำหรับการพัฒนาในทุกรูปแบบ มาดูกันที่รายละเอียดของขนาดที่ดินกันบ้างนะครับ ที่ดินแปลงใหญ่ของเรามีขนาดรวม 4 ไร่ 2 งาน ซึ่งความพิเศษก็คือ เราได้แบ่งแยกแปลงย่อยไว้ให้คุณเลือกสรรถึง 6 แปลงด้วยกันครับ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการพื้นที่ขนาดไหน เราก็มีตัวเลือกให้ครับ แปลงที่ 1 ขนาด 1 ไร่ แปลงที่ 2 ขนาด 200 ตารางวา แปลงที่ 3 ขนาด 150 ตารางวา แปลงที่ 4 ขนาด 150 ตารางวา แปลงที่ 5 ขนาด 177 ตารางวา และแปลงที่ 6 ขนาด 1 ไร่ 1 งาน 31 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง น.ส.4 ชัดเจน ถูกต้องตามกฎหมาย โอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีครับ สบายใจได้เลยครับ เรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆครับ ที่ดินของเราห่างจากถนนใหญ่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3239 เพียง 280 เมตรเท่านั้น และที่สำคัญคือติดถนนดำลาดยาง หน้ากว้างถึง 150 เมตร แปลว่าการเดินทางเข้าออกไร้กังวล จะขับรถส่วนตัว หรือจะให้แขกมาเยี่ยมก็ง่ายมากๆครับ และนี่คือความพิเศษที่ทำให้แปลงนี้โดดเด่นที่สุด ที่ผมอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสนะครับ วิวพระอาทิตย์ขึ้นและวิวพระอาทิตย์ตกดิน ที่สวยงามจนแทบหยุดหายใจ ลองจินตนาการดูสิครับว่าในทุกๆเย็น เราจะได้เห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหลังทิวเขา งดงามแค่ไหน วิวภูเขาโอบล้อม ติดลำธารอย่างที่บอกไปแล้วครับ อากาศที่นี่เย็นสบายตลอดทั้งปี ห่างไกลความวุ่นวาย แต่ไม่ห่างจากความสะดวกสบาย ด้วยทำเลและศักยภาพขนาดนี้ ที่ดินแปลงนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะสร้างรีสอร์ท โรงแรม พูลวิลล่า หรือจะทำเป็นสถานที่สำหรับแคมปิ้งท่องเที่ยวธรรมชาติก็ได้หมดเลยครับ หรือหากคุณแค่ต้องการสร้างบ้านพักต่างอากาศสำหรับครอบครัวในวันหยุด ที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับ ที่นี่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกและแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง อย่างเช่น เขื่อนขุนด่านปราการชล อุทยานพระพิฆเนศนครนายก วัดหลวงพ่อปากแดงนครนายก วัดมณีวงศ์นครนายก น้ำตกสาริกา วังตะไคร้ ไปจนถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใกล้ศาลากลางจังหวัดนครนายก มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์นครนายก โรงเรียนนครนายกวิทยาคม โรงเรียนเตรียมทหาร และโรงเรียนนายร้อยจปร ใกล้โรงพยาบาลนครนายก เพื่อความอุ่นใจ แหล่งช้อปปิ้งและความบันเทิง มีทั้งห้างโลตัส แมคโครนครนายก โรงหนังเมเจอร์โลตัสนครนายก และร้านสุกี้ตี๋น้อยนครนายก ร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมัน มีทั้ง 7-Eleven CJ More Lotus Express ปั๊มน้ำมันปตท และ PT ร้านกาแฟยอดนิยม มีทั้งร้านกาแฟอเมซอน และร้านพันไทย ใกล้ตัวเมืองนครนายก ตลาดกลางคืนถนนคนเดินนครนายก และที่สำคัญคือใกล้สนามบินดอนเมืองทำให้การเดินทางมาจากกรุงเทพหรือจากที่อื่นเป็นเรื่องง่ายมากๆครับ มาถึงเรื่องราคาที่ทุกคนรอคอยครับ หากคุณสนใจซื้อยกแปลงทั้งหมด 4 ไร่ 2 งาน ราคามาคุยกันหน้าแปลงได้เลยครับ ผมพร้อมพูดคุยและเสนอราคาพิเศษให้คุณ แต่ถ้าคุณสนใจซื้อแยกแปลง เราก็มีราคาพิเศษที่ชัดเจนเช่นกันครับ แปลงที่ 1 1 ไร่ ราคา 3,960,000 บาทครับ แปลงที่ 2 200 ตารางวา ราคา 1,980,000 บาทครับ แปลงที่ 3 150 ตารางวา ราคา 1,485,000 บาทครับ แปลงที่ 4 150 ตารางวา ราคา 1,485,000 บาทครับ แปลงที่ 5 177 ตารางวา ราคา 1,752,000 บาทครับ และแปลงที่ 6 1 ไร่ 1 งาน 31 ตารางวา ราคา 5,256,000 บาทครับ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ยื่นกู้ธนาคาร ผู้ซื้อจะชำระส่วนต่างค่าโอนของการกู้เท่านั้นเองครับ อย่ารอช้าครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้าคุณเห็นศักยภาพของที่ดินแปลงนี้ และอยากเป็นเจ้าของความสุขท่ามกลางธรรมชาติ ผมพร้อมให้คำปรึกษา และพาคุณไปชมที่ดินจริงครับ ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ในรายละเอียดด้านล่าง หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ครับ หรือแวะมาดูสถานที่จริงเลยก็ได้ แผนที่ตำแหน่งที่ดินตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน และเห็นถึงความคุ้มค่าของที่ดินแปลงนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ